สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้เจ้ยสิพามาลักผักติ้วอยู่เฮือนย่อสอกับตาจ๋าค่ะ มาลักผักติ้วอยู่เฮือนพ่อกับแม่ค่ะอยู่เฮือนเจ้าของบ่มีก็เลยมาลักอยู่เฮือนเพิ่นจ้าเฮือนเจ้ยกับพ่อกับแม่ก็สิอยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ เพิ่นอยู่ในส่วนติดทางใหญ่จ้าเจ้ยอยู่ในส่วนหลังบ้านแต่ก็มีถนนเข้าซอยเล็ก ๆนะคะเป็นมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าค่ะ ต้นมะม่วงมหาชนกสุกไปเยอะแล้วเหลืออยู่นิดหน่อยย้อมแย้มค่ะบักเงาะของเฮาก็เช่นกันค่ะบักเงาะของเฮาก็สุกไปหลายเช่นกัน เก็บเทือละพวงเลยบัดนี้พี่น้อง ตอนแรกนี่สิเก็บกินเทือละหน่วยค่ะ คู่มือนี่เก็บกินเทือละพวงค่ะ หวานร่อนกรอบอร่อยมากๆแม่เจ้ยปลูกมาประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด ปีแล้วนะคะ <laughs> แซ่บคักแซ่บหลายค่ะ ชอบชอบบ่อยากให้บักเงาะเบิดเลยแหมคันบักเงาะเบิดเลยแล้วก็จักสิเอาอีหยังมาอ้างกันแหมจ้าพี่น้องมื้อนี้บักกะท่อนก็บ่ค่อยหล่นแล้วเด้อค่ะ กระท้อนไม่ค่อยหล่นแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานหล่นไปหลายหน่วยแล้ว หล่นไปหลายลูกแล้วค่ะ เก็บใบแมงลักตามด้วยผักขยงค่ะมื้อนี้เจ้ยสิพาเอาไปใส่ต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่งค่ะ ต้มอึ่งแม่ไข่แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ เป็นสูตรของเจ้ยเองบุญเนี่ย <laughs> เพราะว่าพ่อกับแม่นี่ อันนี้เวลาเฮ็ดต้มอึ่งนี่เพิ่นสิบ่ใส่บักพริกมื้อนี้เจ้ยสิพาใส่บักพริกค่ะ บักไฟของเฮาก็ยังหยอมแยมคือเก่าค่ะ พี่น้องเข้าครัวของเฮากันเลยค่ะ ครัวก็แยกออกมาจากตัวบ้านนะคะ ครัวเขียวเหนียวซับค่ะล้างผักนางอ่างยาแล้วแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก็นำอึ่งแม่ไข่ของเรานะคะล้างด้วยเกลือไปก่อนนะ แล้วก็นำมาต้มในน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ต้มเพื่ออะไรต้มเพื่อที่ว่าเฮาสิมาลอกคราบขาวๆของเฮานี่เห็นบ่บ่เป็นของเฮาดิไอ้คราบขาวๆของอึ่งค่ะ เห็นบ่เฮาก็สิลอกคราบออกสีเขาจังสิสวยน่ารับประทานค่ะ เห็นบ่เห็นความแตกต่างบ่พอเฮาลอกออกแล้วแล้วมันก็สิบ่มีเมือกขาวๆนะคะ มันก็สิลดความคาวไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามอ่อนใบหม่อนค่ะแล้วก็ใส่อึ่งลงไปค่ะ ใส่ขนอน้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสค่ะ ใส่พริกแล้วก็มะขามค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้แต่ว่าเจใส่ไปเบิดหน่วยเลยค่ะ ตุนให้อึ่งเปื่อยดีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็มาเติมใบแมงลักผักขยงท้ายสุดเลยค่ะ อ้อแล้วก็ใบผักติ้วเจก็สิใส่ในขั้นตอนนี้จ้า
ต้มอึ่งจ้าพี่น้อง ต้มอึ่งแม่ไข่ต้มอึ่งไข่เอื้อไข่เต็มท้อง โอ้ยยังหอนๆอยู่ อืม อืม แซ่บ มียอดม่อน อันมียอดอันบักขามอ่อน มีผักติ้วมีผักกะแยงมีผักอีตูค่ะ อืม อืม ข้าวอ่อน อ่าสดน้ำกุกๆมีแห้งยาวอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บตามฤดูกาลค่ะอืม อืม อึ่งนะคะอืม อืม หัวคาผักอีตู ผักนั่นใส่ไปหลายๆดับข้าว กินเป็นผักก็ได้ค่ะอืม ข้าง ข้าวอ่อน ใส่ลงไปยังมาข้าว อืม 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 สดน้ำโกกๆไม่แห้งเงาอยู่ กระดูกดูกมันนี่ ขามันเนาะยำเด้ยำเด้นี่ต้มแบบเปื่อย อืม ยำดูกไปเลย พ่อกับแม่สิพากินแบบยำดูกเลยนะพี่น้องยำดูก ยำดูกก็คือเคี้ยวกระดูกเข้าไปเลย อืม กระดูกขาใช่มันบอกใช่มันไม่ค่อยแข็งอ่ะ ค่ะ โอ้ใส่เอ้ยหนึ่งวัน เอ้ยสิอยากมากหลายหลาย สาม มันมันอร่อยอร่อย อืม น้ำนี่ก็แบบกลมกล่อม อืม อืมค่ะ <laughs> สาม อืม อืม อืมพี่น้อง ไข่ มันจะอยากเห็นไปช่วงนี้ ผักอีจูสิ ผักติ้ว ผักอีจูผักติ้ว อัน ใบหม่อนนะคะ ใบม่อนใบม่อนใส่ลงไปเด้อ อันละแซ่บ นี่ อ้วน มักไผ่มักมัน ใครใครกินกิน ใครไม่ใครกิน ก็อย่ากิน <laughs> จ้าไม่มาสั่นอืมจ้า เข้าใจคนที่เขาไม่กินอยู่นะเข้าใจอยู่ ส่วนตัวนี่กินชอบซาบ กินต่อเนื่องกับอิ่มนะพี่น้องอืม อืม หัวมันก็ยำดูกได้นะ อืม ข่าวดีเป็นคนข่าวดี อืม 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 บ่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด้อ แขวแตกเด้อเจ้า <laughs> อ่า เอาตบท้ายข่าเด้อข่าผักติ้ว สมุนไพรต่างๆนานาค่ะ สาม